อยากแม่ไม่เข้าใจอ่ะแม่ไม่เข้าใจหนูอ่ะหนูอยากนอนกับคุณปันปันน่ะ หนูอยากแต่งงานกับเขาอ่ะ หนูอยากเป็นแฟนคุณปันปันน่ะ จ้าลูกเอาไว้รอให้โตก่อนนะโตก่อนแล้วค่อยเป็นแฟนนะรอให้เรียนจบก่อนนะ หนูอยากเป็นกับแฟนกับคุณปันปันหนูอยากเป็นเดี๋ยวนี้อ่ะ แม่ไม่เข้าใจหนูอ่ะ ที่แม่ยังมีแฟนได้เลยที่แม่ยังเป็นแฟนกับพ่อเลยอ่ะ แม่โตแล้ว แม่เรียนจบแล้วแม่ทำงานแล้ว รอให้หนูเรียนจบก่อนหนูต้องเรียนจบก่อนนะแล้วหนูต้องทำงานก่อนถึงจะมีแฟนได้ ก็หนูอยากแต่งงานกับคุณปันปันนะแม่ไม่เข้าใจหนูอ่ะ แม่ต้องไปขอคุณครูให้หนูเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปขอคุณครูบอกคุณครูให้นะว่า ขอให้หนูอ่ะได้นอนข้างๆคุณปันปันนะ แต่หนูอยากเป็นแฟนกับเขาหนูอยากแต่งงานกับเขาอ่ะ เดี๋ยว โอ๊ย